สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับเพจสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้บ่ได้มากินนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ <laughs> สาวสกลกะสิมาเอ่ออิหยังวะติบ่ได้มากิน สาวสกลสิมาเอ่อ เปิดกล่อง เอ่อของขวัญนะคะ ของขวัญวันเอ่อ อิสเตอร์วันไข่ <laughs> แต่บ่แม่นไข่ค่ะ มันเป็นอะไรนั้นเรามาเบิ่งกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ แกะพร้อมกันเลย มันคืออะไรเอ่ยกล่องยาวยาว <laughs> แทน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  แทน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  <laughs> มันคือ มันคือ โอ้ มันคือ โอ้ย <laughs> มันคือ บอร์ดค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคนลายลายข้างล่างมันเนาะ สาวสกลก็ยังเล่นบ่เป็นหรอกค่ะ แต่จะเอามาลองเนาะค่ะเนาะ แต่ข้างบนมันลายมันเป็นอันแบบนี้ค่ะ อุ้ยถูกใจ ข้างในมันจะเป็นไฟบ่จ๊ะเนี่ย เนี่ย ข้างในข้างในอันนี้มันเนี่ย มันจะเป็น ล้อเวลา เล่นมันจะมีไฟบ่ <laughs> กะยังเล่นบ่เป็นหรอกค่ะ แต่สิเอามาหัด เห็นอยู่เมืองไทยเขาฮิตนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิเอามาเล่น เอามาลองเล่น ทุกคนแต่ข้างบนมันก็จะเป็นธรรมดาเนาะ มันก็จะเป็นเอ่อ สักๆเนาะค่ะเนาะบ่ให้ลื่นนะจ๊ะอุ้ยพอแกะออกมายิ่งสวยค่ะ ทุกคนเห็นไหม แกะออกมายิ่งสวยเนาะ อุ้ยสวยอ่ะสาวสกลมาก แล้วก็แผ่นข้างหน้ามันก็จะเป็น สักๆนะจ๊ะเนาะ คือกับกระดาษ อันคัดอัน เนี่ยนะจ๊ะ มันจะเป็นสักๆแบบนี้เนาะ วันหยุดนะจ๊ะเนาะไปลองกันจ้ะ อุ้ยสวยอ่ะทุกคน สาวสกลมากล้อมันก็เป็นไฟมั้งสาวสกลคิดว่า สวยเนาะทุกคนเนาะ กวางเรนเดียร์ด้วย มีเขา สวยมาก แล้วก็ ของแถมที่เขาแถมมาคือ ที่ใส่กับกระเป๋าใส่เนาะจ้ะเนาะ กระเป๋าใส่เข็ด แล้วก็น็อตนะจ๊ะเนาะน็อต เนี่ย แล้วก็อีหยังเนี่ย <laughs> ไว้มาขันเนาะ สาวสกลก็ยังบ่ได้ศึกษาจ้ะเดี๋ยวไว้ศึกษาก่อน แต่ พอดีเลยได้เอามาเล่นตอนสิเข้าหน้าฮ้อนนี่ แล้วเขาก็มีสติกเกอร์ไว้ให้น้องค่ะทุกคน สติกเกอร์น่ารักเนาะเอาไว้ติด เอาไว้ติดข้างบนนะสาวสกลว่า มีให้มาสองแผ่นคือกัน <laughs> เดี๋ยวไปเลือกเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิติดอันใดเนาะ เดี๋ยวลองยืนก่อนเนาะ <laughs> ต้องยืนบนเอ่อ โอ้ เออ มันกะ อันนี้อยู่ได้ <laughs> อย่าถือสา โอ้ <laughs> เกือบลง คักอยู่ค่ะทุกคน มัน มันกะสิเป็นกิ้งกิ้ง ย่า เจ้าของมาแล้ว
Jetzt. Oh, wow.
<laughs> มีไฟน้องค่ะทุกคน
Guck, das hier auch leuchtet.
สาวสกลโอ้โหได้นี่ โอ้
Oh, wow. Da muss man ganz schnell fahren, dann leuchtet es auch ordentlich. Okay, dann machen wir es wieder.
ว้าว
Dann fahren wir los hier.
โอ้โอ้
So. Na, warte mal, ein bisschen mehr da. So. Jetzt. <laughs> Oh ja, eben hat's geleuchtet. Komm mal her. Halte ich dir mal. Guck mal, gib mal die Hand. <laughs>
อ้ายอ่ะ
Ui. <laughs>
อ้ายอ่ะมี เฮล
Damit sieht man dich.
โอ้ schön.
<laughs> Ui. <laughs> Ui.
Wow, I will check in internet how can play.
<laughs>
เจอกันวันหยุดค่ะ เดี๋ยวมื้อใดสาวสกลเอาไปลอง เดี๋ยวสาวสกลสิถ่ายปันเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งความโกะ <laughs> ไปลองกันค่ะ เมืองไทยเขาฮิตสาวสกลก็คิดฮอดเมืองไทยเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากมี ก็เลยสิเอามาเล่น เพื่อให้หายคิดฮอดเมืองไทยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ กะมาเปิดของขวัญ <laughs> ที่บ่าวเยอรมันให้น้องกันนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมและการกดไลค์นะคะ เอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย ดีใจค่ะบ่เคยมี